นั้นน่ะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่เอาไว้เล่าให้ลูกหลานฟังต่อนะคะ แล้วก็ วิธีแก้ปัญหาของคุณนะคะ มันจะเป็นยังไงเนาะ เวลาผ่านไปมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องทำใจ นะคะ เราไม่สามารถจะไปเปลี่ยน energy ของใคร เพราะว่าเราเคยนะคะโค้ชเคยบอกเขาว่าทำไมเขาต้อง แบบรุนแรงขนาดนั้นทำไมเขาจะต้อง เซนซิทีฟขนาดนั้นทำไมเขาจะต้องแบบเครียดขนาดนั้นอีแค่แบบว่า มันเป็นเรื่องเล็กๆอะนะคะมันเป็นเรื่องเล็กมากในสายตาเราแต่ เขามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ย เขาจะทำเองอะไรเงี้ยสมมตินะสมมติเหมือนหัวหน้าสั่งงานคุณแล้วคุณทำไม่ได้เขาก็จะบอกว่าจริงๆคุณทำได้นะแต่คุณกลัวว่าผลลัพธ์ออกมาแล้วมันจะไม่ perfect เท่าที่เขาแบบต้องการอะไรเงี้ย เนื่องจากความมาตรฐานสูงของเขามันเยอะไง นะ energy ความมาตรฐานแบบโอ้ย professional นะคะพวกมือโปรทั้งหลายนะคะถึงบอกว่าเวลาดีลงานกับคนที่ยากๆอ่ะมันก็ยากจริงๆนะมันก็ยากจริงๆนะคะ แล้วแต่โค้ชก็อ่ะกระเสือกกระสนผ่านมันมาได้แล้วนะคะก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าการที่คุณถูกเอารัดเอาเปรียบการที่คุณถูกบูลลี่ถูกตัดสินถูกจัดจากสังคมจากคนรอบข้างจากคนที่อยู่ๆก็อิจฉาคุณอยู่ๆก็ไม่ชอบคุณอยู่ๆก็ กูไม่ได้ทำอะไรให้มึงเลย <laughs> แต่มึงก็ไม่ชอบกูอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปแคร์นะคะเราไม่จำเป็นต้องไปให้เขาชอบเรานะคะ เราไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะคะเราทำใน way ของเราแล้วทำในสิ่งที่เราต้องทำชีวิตมันสั้นนะคะ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น เราควรจะทำอะไรที่มันเป็นการรักตัวเองเป็นการเสิร์ฟตัวเอง เราเสียเวลากับผู้คนที่เขาไม่ได้มาเสิร์ฟคุณไม่ได้มา service คุณไม่ได้มา take care ดูแลจิตใจคุณไม่ได้มา support คุณคุณให้เวลาเขาต้องครึ่งชีวิตแล้วอะในการดูแล take care จิตใจคือคุณใส่ใจคุณเคยใส่ใจเขาคุณเคยดูแลเขาคุณเคยให้กำลังใจ เวลาเขามีปัญหาเขาวิ่งมาหาคุณนะ มาเล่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 าพอคุณบอกวิธีแก้ปัญหาเสร็จเนี่ยเคสล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะคะ เป็นรุ่นพี่ละกันบอกแค่นี้นะคะ พอเขาแก้ปัญหาของเขาได้ปุ๊บเขาหายตัวเป็นนินจาไม่ทักไม่อะไรเลยนะคะหายไปเลย นะคะ เหมือนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยคนแบบนี้ก็มีนะคะคนแบบนี้ก็มี นะคะคุณยังไม่เคยเจอไอ้พวกพลังงานแบบเนี้ย นะคะ มันบางทีมันบ้าบออ่ะบางทีคุณก็แบบเอ๊ะคนแบบนี้ยังมีในโลกเหรออะไรเงี้ยอยู่ๆคือเขาไม่คิดเลยว่าคนอื่นจะรู้ทันในสิ่งที่เขาทำก็แปลกนะคะเหมือนกับว่า อาจจะเคยรับปากคุณเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เวลาผ่านไปยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยอ่ะ พูดใหม่อีกแล้วทำใหม่อีกแล้วแต่เวลาคุณไปทวงถามว่าอ้าวแล้ววันนั้นทำไมพูดแบบนี้แล้วทำไมวันนี้พูดอย่างนั้น เขาบอกอ้าว หาว่าคุณไปยึดติดคำพูดเขาอีกซะงั้นนะคะคนแบบนี้ก็มีนะคะคนแบบนี้ก็มีคือมันถูกเสมอนะคะคนอื่นผิดตลอดนะคะ ถ้าคุณเจอไอ้พวกแบบนี้นะ คุณจะรู้สึกเลยว่า เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะเขาไม่ใช่กัลยาณมิตรนะคะเขาเป็นพวกเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทดสอบเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า แย่กับตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่ารักตัวเองน้อยลงไม่มีพื้นที่ของตัวเองแล้วคุณก็จะเกิดความเครียดสะสม นะทำอะไรไม่ได้กับชีวิตเพราะฉะนั้นเลิกที่จะโฟกัสคนพวกนี้ ซะตัดทิ้งได้ตัดทิ้งออกจากชีวิตนะคะคนพวกนี้ไม่ได้ให้พลังงานและแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังต้องอยู่กับคนพวกนี้อยู่ให้คุณมองข้ามสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขากระทำ บางครั้งเรา เมื่อก่อนนะโค้ชเคยรู้สึกว่าต้องแก้ไขเว้ยต้องทำให้เขาประทับต้องทำให้เขาประทับใจเว้ยต้องทำให้เขาแบบพอใจในสิ่งที่เขามอบหมายให้เราทำแต่จริงๆแล้ว ลองแล้วนะคะลองแล้ว มันไม่ได้เกิดที่ตัวคุณอะพอนั่งมองจริงๆปัญหาไม่ได้เกิดที่ตัวคุณเลยมันเกิดที่ตัวเขา ตัวเขาเป็นคนอคติกับคุณ เป็นคนที่ไม่